ข้อสิบเก้าครับข้อสิบเก้าหน้าหกนะครับคนไทยเดือดร้อนหนัก จากนโยบายภาครัฐในอดีต ที่ไปตัดวิชาหน้าที่พลเมือง ตัดวิชาศีลธรรม ตัดวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ตัดวิชาพระพุทธศาสนา ออกจากการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัย จนมีผลให้เด็กเยาวชนมีพฤติกรรมก้าวร้าว ขาดความรู้ ขาดศีลธรรม ขาดความรับผิดชอบ แยกผิดชอบชั่วดีไม่ได้ จนเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ กลายเป็นผู้ใหญ่ที่ขาดจิตสำนึกในการรักความเป็นชาติไทย ขาดความรักความผูกพันของเผ่าพันธุ์คนไทย ที่บรรพบุรุษในอดีตร่วมสร้างกันมา ขาดความสามัคคี ความเมตตาความปรารถนาดีต่อคนไทยด้วยกัน ขาดจิตสำนึกในการปกป้อง และพัฒนาชาติไทย ปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เนี่ยฮะ นักการเมืองใครฮะที่ไปตัดวิชาพระพุทธศาสนาออกที่ไปเอาวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยออกนักการเมืองพรรคไหนครับ คุณดอกแก้วบอกว่า ทำไมไม่ระเบิดทำลายกาเหว่าเหมือนจีนเหมือนญี่ปุ่น คุณอนิจังบอกว่า เราไปถึงข้อ ข้อยี่สิบ ยี่สิบแล้วนะครับขอยี่สิบแล้วนะฮะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นิดนึงครับ ข้อยี่สิบนะครับ คุณอนิจังทุกขังอนัตตาบอกว่าต้องเอากลับมาครับวิชาประวัติศาสตร์วิชาพระพุทธศาสนาวิชาศีลธรรมนะครับ คุณวินอีเวอรี่นะครับเลขสิบมาครับคุณดอกแก้วเลขสิบมาครับ คุณ วิสโอเคเห็นด้วยกับเลขสิบมาครับ คุณยุพานะครับเลขสิบมาครับคุณมะลิเลขสิบมาครับ เลขสิบหมดเลยฮะ ต่อนะครับ มาข้อยี่สิบแล้วนะครับข้อยี่สิบแล้ว แกนนำชาวไทยพุทธนะครับ ในไอซ์เพชรทองที่ถูกจับ ที่ถูก จำคุกระหว่างรอคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ ถูกรอรอนสิทธิการประกันตัว แล้วนอกจากถูกรอนสิทธิ์แล้วนะครับแล้วตอนนั้นมีศาลฮะไปเกลี้ยกล่อมให้ยอมรับผิดด้วยนะครับ ศาลมีศาลนะครับไปเกลี้ยกล่อมให้พี่ไอซ์เพชรทองเราไปยอมรับผิดด้วยนะครับแล้วอ้างว่าถ้ายอมรับผิดแล้วเนี่ยจะได้ออกจากคุกด้วยนะฮะผมได้ยินกับหูเลยฮะมีพยานหลายคนนะฮะ ไม่ได้รับความเป็นธรรมอยู่ฮะ ขนาดไปยอมรับผิดตามที่ศาลชี้นำแล้วนะฮะว่าถ้าเกิดยอมรับผิดแล้วจะได้ออกจากคุกแต่แต่ก็ไม่ได้ออกมาฮะ ไปยอมรับผิดตามโดนโดนศาลหลอกฮะ โดนศาลทางจังหวัดยะลาหลอกฮะแล้วก็ไม่ได้ออกมาครับ จนถึงทุกวันนี้ฮะ ผ่านมาเกือบปีตั้งแต่เดือนกุมภาปีที่แล้วนี่นะตอนนี้ผ่านมาหนึ่งปีครึ่งแล้วครับ พี่ไอซ์เพชรทองไม่รับความเป็นธรรมฮะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับใครเห็นด้วยว่าต้องยื่นถอยฎีกากับในหลวงครับข้อยี่สิบฮะให้พี่ไอซ์เพชรทองได้รับความเป็นธรรมฮะให้ได้ออกมา ให้ได้รับความเป็นธรรมครับเห็นด้วยกดเลขสิบมาเลยครับ เห็นด้วยครับว่า คดีพี่ไอซ์เพชรทองไม่ได้รับความเป็นธรรมครับต้องการความเป็นธรรมให้พี่ไอซ์ครับกดเลขสิบมาเลยครับ